พี่ว่าเธอไม่ต้องเข้าเรียนดีกว่าวันนี้ ใช่ เรียนไปอ่านก็ไม่ออก เขียนก็ไม่ได้ นั่นแหละที่เราไม่อยากเข้าโรงเรียนวันนี้แถมยังเบื่อมากอีกด้วยแก
ใช่ ใช่
เมาส์มอยกันไหมได้สิ
ไปไปไป
ฉันมีเรื่องจะมาบอกก็คือฉันน่ะ วิ่งมา
ไม่หรอ
Secret วะ
ส่วนฉันอ่ะฉันซื้อเบบี้ทรีวีสามได้ตัวกระต่ายเลยสตาร์ติ้งด้วย
ฉันของฉันใช่ไหมฉันเป็นตัวนี้ออยต่อการด้วยนะสวยมากสีก็สวยเลยอะเมาส์มอยกันไหม
ไม่หรอ
ไปไปไป ฉันน่ะซื้อ Baby ทรีวีห้าเฮ้ยแกได้ secret คือตอนนั้นฉันไปที่เซ็นทรัล
ส่วนฉันฉันไปซื้อเบบี้ทรีวีสามที่หาดใหญ่เลย
แพงนะ
ไม่แพงหรอก
เออจริงเหรอใช่จริง
มา
เขาใช้ปากแดง
ทำอะไรกันคะสามคนนี้
ตกใจหมดเลย
แล้วมาทำอะไรคะตรงนี้ ทำไมไม่เข้าห้องเรียนคะ
หนูอยากเข้านะคะครูแต่มันติดอยู่อย่างเดียว
ติดอะไร
อ่านไม่ออกครู
ส่วนหนูอันไม่ออกเสียงไม่ได้
ส่วนหนูอ่านก็ไม่ออกค่ะครู
ไม่ขึ้นไปฝึกอ่านที่ห้องอ่ะจะอ่านได้ไหมอยู่แบบนี้อ่านได้ไหม
ก็หนูอยากเป็นดาว ติ๊กต็อก นี่ค่ะครู
หนูอยากเป็นดารา
ยูทูบเบอ ร์
มันยังไม่ถึงเวลา ไม่ใช่เวลาจะมาเป็นดาว ติ๊กต็อก ตอนนี้เธอเป็นนักเรียนอยู่เธอต้องเรียนหนังสือก่อนจากพยัญชนะกันหมดกันหรือยัง
ไม่
ยังค่ะ
กอไก่ถึงฮอนกฮูกจำหมดหรือยังคะ
ยังยังยัง
ยังเลย
สระรู้จักกันหมดหรือยัง
ไม
ยัง
่
ปวดหัวกับพวกเธอจัง สงสัยคุณต้องกลับไปหาวิธีว่าจะทำยังไงให้พวกเธออ่านออกได้ อยากอ่านออกได้ไหม
ยัง
กลับไปคิดก่อนคืนนี้ว่าคุณจะทำยังไงกับพวกเธอจะเอาวิธีไหนมาสอนให้พวกเธออ่านได้ถ้าพวกเธอตั้งใจฝึกนะครูเชื่อเลยว่าพวกเธอต้องทำได้
จะค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะ
โอเคงั้นครูจะสู้ไปกับพวกเธอพรุ่งนี้มาเจอครูที่ห้องสมุดนะคะตอนเที่ยง
ค่ะ
งั้นพวกเธอขึ้นไปเรียนก่อนคาบนี้
โอเคค่ะ
โอเค
หนูจะขึ้นไปเรียนเองค่ะกลุ่มคนสวย ขอบคุณค่ะ ครูคะขออนุญาตค่ะครู
มากันแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอเคไปนั่งตรงนู้นเลยไปครูมีข่าวดีจะมาบอกพวกเธอผอ.เขตเรานะเขามีนโยบายเรื่องอ่านออกเขียนได้มาพอดีเลยพวกครูก็เลยไปนั่งคิดทั้งคืนเลยเมื่อคืนว่าจะเอาพวกเธอนี่แหละเข้าโครงการนี้จะทำให้พวกเธอนี่อ่านออกเขียนได้
เทคนิคอะไรคะครู
เรียกว่า point เทคนิค ถ้าอยากรู้ point เทคนิคเป็นแบบไหนไปติดตามกันค่ะ
ขอไข่
โทนังโท ตอนนี้พวกเธอรู้จักพยัญชนะแล้วรู้จักสระแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องเรียนแล้วครูจะสอน point เทคนิคให้พวกเธอให้พวกเธอสามารถอ่านได้นะคะอยากเรียนหรือยัง
ยากค่ะคุณครู ขอบคุณค่ะครู
คำว่า point แปลว่าจุดนะคะทีนี้คุณครูก็จะให้นะครับจะแทนพยัญชนะจุดสีแดงจะไม่ดีจะแทนสระแล้วก็จุดสีน้ำเงินจะแทนตัวสะกด
ฉันเก่งฉันเก่งฉันเก่งพวกเราเก่งเลย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
จะไปเรียนไปเรียนไปเรียน